สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้เราก็อยู่กับเชฟติ๊กเหมือนเดิมนะครับ มีเมนูมานำเสนอนะครับ เรามาดูวัตถุดิบกันนะครับ ลูกชิ้นนะครับอ๋อไม่ใช่นะ วัตถุดิบวัตถุวัตถุดิบของเรานะครับ เป็นวันนี้เป็นปลาแซลมอนนะครับ อันนี้เชฟจะมาทำเมนูเด็ดนะครับป่นปลาแซลมอนนะครับ เราจะมีการป่นปลาแซลมอนนะครับวันนี้
ไอ้ไอ้ หามีดมีดในห้องนู้นคมไหม
มีมีอันนึงอยู่มีดอ่ะ
มีดนี้ไม่คม
ครับแล้วก็มีผัก มากมายนะครับหลายอย่างนะครับผัก ครับ สำหรับผมก็ยังไม่เคยกินนะครับป่นปลาแซลมอนนะครับ ครับตอนนี้เราก็ได้ต้มน้ำเดือดแล้วครับ เราจะใส่ ปลาร้าลงไปนะครับ
พอแล้วมั้ง นัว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 
นัวๆครับพี่น้อง
กินปลาร้าหึงนะครับ
ครับ ป่นปลาแซลมอนครับ ต่อไปเป็นอะไรครับเชฟ
พริกครับผมพริกแดงครับ
เป็นพริกแดงครับ
ใส่เข้าไป หน่อยนะ ปรับ หอมแดงนะครับ ใส่เข้าไป
พริกแล้วก็หอมแดงครับ
แล้วก็พริกนะครับใส่เข้าไป
เพิ่มสีสันนะครับ ครับน้ำเดือดดีแล้วครับ หัวหอม
เดี๋ยว ใส่แล้ว
อืม
เราไม่เดือดไปอีกหน่อยนะมั้ง
เราก็จะเอาปลาแซลมอนนะครับลงไปนะครับ โอ้เยอะเลยครับ เราก็จะรอให้มันสุกนะครับ แล้วก็จะเอามาตำนะครับในเครื่องต่างๆนะครับ ตอนนี้เราก็ ต้มเสร็จแล้วครับต้มพวกพริกพวกเครื่องเคียงต่างๆครับเราจะเอามาตำนะครับ
เบียร์มี
เชฟของเราวันนี้ครับเปลี่ยนเชฟครับ จากเชฟติ๊กวันนี้เป็นเชฟเจนนะครับเจนหนึ่งเจ็ดเจ็ดนะครับจากช่องหนึ่งเจ็ดเจ็ดนะครับ ป่นปลาแซลมอนนะครับ ก็นำพริกออกไปตำครับ
ตักที่นี่มาได้นี่
เดี๋ยวใส่นี้ก่อน
ครับเราก็จะนำปลาออกมานะครับ ใส่จานไว้นะครับ แยก เยอะเลยครับ ปลาแซลมอนเราครับ
แซลมอนได้นะนะ รสรสรสชาติน้ำจิ้มมันได้นะ
ใช่ขายแบบดับคาวได้เลย
โอ้ปลาแซลมอนครับผม
ดีนะน้ำจิ้มก็ช่วยชีวิต
โอ้อย่างเยอะนะ
เอาอัน เออใส่เบิดเลยใส่เนื้อหลายๆไหมให้เผ็ดแบบโอรัวไง
อืม เดี๋ยวเราต้องขึ้นเท้าให้มันเย็นก่อน
อืม
มันเย็นก่อนเดี๋ยวให้จับไปแดง อืม เนื้อไหม
เออ
โอ้เนื้ออย่างเยอะน่ะ ไม่อะ
มีขายเหรอ
ไม่กลางเลย
คีบมันออกเลยลองคีบมันนะ
ไอ้เหี้ยเอาเอาถุงเอากระเป๋าเก็บมา
เออเยอะดิ
เดี๋ยวมีกระเป๋าเลย
นี่ไม่มีมั้ง
ไม่มีแล้วตัวนี้ไม่มี
อืม
ฮะ
ครับ เราได้ตำพริกกับ
แต่ตรงนี้ตรงคีบมันจะมีอยู่
อันนี้นะครับ พวกพริกพวก
กระเป๋าเจนอ่ะ
มีคีบมันไม่ออก
หัวหอมไปแล้วครับ
อืม
เราก็จะทำเอาเนื้อปลาแซลมอนใส่นะครับ
เจนอะไรอยู่ในกระเป๋าอ่ะเอ้ยนี่ไงน้อยถุงมึงเนี่ย
มีถุงอยู่นอกอยู่
เอานี่นี่น้อยไม่ต้อง
มันไม่มีคีบนะ เนื้อล้วนครับ
หัวใจ มันแปดสิบห้า
สาวๆอ่ะ
มาเบียร์หรืออะไรน้อย
โอ้นี่ครับ เนื้อเนื้อมันจะเนื้อ
เนื้อเน้นๆนะครับ เมนูนี้นี่หากินยากครับ ป่นปลาแซลมอน <laughs> ไม่มีใครทำนะครับ อาหารอีสานนะครับ มาดัดแปลงนะครับ นี่เอาแต่พวกเนื้อนี่ใส่กับเพราะเจียนมันมันหลายแล้ว
ว่าเออ
พวกเนื้อเออ
เอาเนื้อเนาะเพราะว่าไม่ได้แกงไง
อืม
โอ้ยยังเยอะเลยนะ นะครับ
อ่า
นี่ครับอันนี้เนื้อนะ
อืม
เอาเขียนวะ
อ่า โอเคครับเราก็จะมาตำกันเลยครับ ตำเนื้อปลาผสมกับพริกนะครับ พวกพริกพวกหัวหอมต่างๆที่เราได้ต้มไว้นะครับ เราจะมาปรุงรสนะครับ
อันนี้ใส่นี่ อันทำที่ต้มไว้เนาะ
น้ำปลาร้าที่ต้มไว้นะครับ ก็จะมาปรุงรสนะครับ ใส่ปลาแดกลงไปอีกนะครับปลาร้านะครับ ปลาแดก แล้วก็น้ำปลานะครับ แล้วก็เป็น ผงชูรสนะครับ เราก็จะคน โอ้โหสีสันได้นะครับ
เพลงกระป๋องหนึ่งไง
ครับก็เสร็จแล้วครับให้เชฟเราชิมครับ
น้อยนี่น้อยนี่
เชฟเจนหนึ่งเจ็ดเจ็ดนะครับนี่
แล้วก็เป็นต้มป่ะ
เสร็จแล้วก็ใส่หอมลงไปครับ เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับเชฟชิมแล้วนะครับบอกว่าอร่อยนะครับ ป่นเมนูป่นปลาแซลมอนนะครับ ครับเราก็จะมาตักใส่ถ้วยที่เตรียมไว้เลยนะครับ ใส่ถ้วยที่เตรียมไว้นะครับ โอ้โหน่ากินครับ
ลองดูครับพี่น้อง น้องมันต้องมีข้าวเนี่ย ว้าวป่นแซลมอนสีสันน่ากินใช่ปะ
อืม ห่อพวกนี้อีกนะ
ครับเป็นอันเสร็จสิ้นครับ
อะไรเชฟต้องให้เชฟชิมกันป่ะ
ป่นปลาแซลมอนนะครับ
เยอะเลย
จะให้เชฟติ๊กชิมเป็นคนแรกนะครับ ชิมกับผักนะครับ นะครับต้องกินกับผักครับ ป่นปลาแซลมอนนะครับ ผมก็ไม่เคยกินเหมือนกันนะครับ
หน่วยกล้าตายครับผม
กินแต่ป่นปลาทูนะครับ
หน่วยกล้าตายครับ
ครับ
อืมใช้ได้เหรอ ฮะ
อร่อย
แค่เนื้อ
เออ
เราจะมาชิมครับกับ ผักกะหล่ำ
แล้วที่เหลือเนื้อที่เหลือเนี่ย
คำใหญ่ๆนะครับ หืม
โอ้ย
หืมแจ๋วพี่น้อง
คือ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 
ได้อยู่ครับ
อืม
นี่นั่นมาดินั่นน่ะ
มามามา เดี๋ยวอยู่
ยำอ่ะ โอ้อาปู
อืมอย่างมันเนี่ย
มันไหม
มันเนี่ยมันปลาแซลมอนเนาะ
อืม
อร่อยครับ
อืม
ได้ละมาเลย
ครับมาชิม
นะน้อยชิมน้อย
เอาน้อยน้อยชิมหน่อย
เดี๋ยว
ลองดู
นานๆยังไม่เคยมีใครได้กินนะครับป่นปลาแซลมอนนะครับ อืม
อืม คือจังคนบอกว่าเหรอ เออ
อืม
เออเนื้อมันแน่นๆเนี่ย
อืม ได้อยู่ข้าวเหนียวนะ
ได้ครับ
เออ
ผ่านครับ
ข้าวสวยก็แจ๋ว
กับเมนูป่นปลาแซลมอนนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ พวกเราทีมงานทอมห้าห้านะครับ ก็ขอ ลาไปก่อนนะครับ
มาหนึ่งสองสามน้องโบ้น้องโป้
ทุกคนก็
โป้
ขอใส่หัวไปครับพี่น้อง <laughs> สวัสดีครับ